รถมือสอง JK ขอแนะนำให้ชมกับ Honda Jazz GD นะคะ รถยนต์ปี04ค่ะ เครื่องเกียร์ดีมากๆ ช่วงล่างแน่นๆนะคะ ราคาถูกๆค่ะ 69,000 บาทนะคะ แอร์ออโต้ค่ะ สีสันดูสวย ภายในดูสะอาด แอร์เย็น กระจกไฟฟ้าค่ะ ล้อแม็ก เอกสารครบนะคะ ภาษี67 เน้นตามสภาพเลยนะคะ 69,000 บาทค่ะ ต่อรองได้นิดหน่อย รถคันนี้อยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ เก๋งรุ่นนี้ได้รับความนิยมกันเป็นอย่างมากเลยนะคะ เพราะใช้ดีประหยัดและทนทานค่ะ คันเล็กๆกระทัดรัดด้วยนะคะ เป็นเก๋ง 5 ประตูรุ่นแรกๆ ท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อนัดดูรถตัวจริงได้นะคะ ติดต่อผู้ขายกันได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปเลยค่ะ มีเบอร์โทรคนขายใส่ให้แล้วนะคะ ต้องเน้นโทรและไปดูเองนะคะ เพื่อประโยชน์ของตัวท่าน สำหรับวันนี้แอดมินต้องลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ